สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ต.เต้ดั้มซิ่งครับผม เจอกันยามเย็นนะครับ มา อยู่กับเมกากับเจ้า140ครับ เมกาเบอร์4โอ้โคลนแน่ๆลูกพี่ โอ้ ผสมไปเลยบ่ โอ้ ใส่โคลนไปเลยครับ โอ้ ใส่โคลนเลยครับผม ไม่รู้วันนี้วิ่งกี่คันนะครับ เป็นว่า14คันจริงหรือเปล่า14ทำไมรอนานจัง บ่อนี้ดินอีกเยอะนะครับ แต่ที่เท ไม่เยอะ ตอนแรกล้างเก็บแล้วนะครับ ล้างเพื่อจะจอดแล้ว งานเข้าเอาออกมาอีกครับ กำลังเร่งเก็บงานที่นี่อยู่ครับ เก็บงานที่นี่เสร็จ ก็ เดี๋ยวจะไปเก็บบ่อที่ขวาวครับ ที่ฝนตกพากันย้ายหนีออกมาครับ โอ้ มาแล้วครับ มาคู่กันเลยครับ เบอร์3ของผม กับสบมีเดียครับ เบนซ์ครับ คุณแผนลำดวน <laughs> อันนี้คุณแผนหน้าอำเภอ <laughs> ฝั่งลำดวนเหมือนกันครับ นี่เบอร์3ของผมครับ เมกาคันเมื่อกี้ 7E อันนี้ก็ 7E อันนี้เราวิ่งงานเที่ยวนะครับ แต่เราใส่เยอะหน่อย วิ่งค่อนข้างไกล นะใส่โคลนไปอย่างงี้นี่ ติดกระบะนั่นนี่ โอ้ โคลนเต็มเต็ม เต็มคาราเบลเลย ใกล้จะเลิกงานแล้วครับ แต่ดินนี้ก็ไม่น่าจะติดกระบะเท่าไหร่ครับ การขุดหน้าฝนเนี่ยต้องวางแผนนะครับ ตอนนี้ก็คือแกน่าจะทำร่อง ให้เป็นรอบสระครับ มาอยู่เป็นอาทิตย์แล้วมั้งครับนี่ ฝนตกทุกวันเลยครับ โอ้ไม่ทุกวันหรอกแต่ตกบ่อยครับ จะเสร็จไม่เสร็จเสร็จไม่เสร็จ แล้วเสร็จงานนี้เราจะไปต่อที่ขวาวเก็บปากบ่อให้เสร็จนะครับ เก็บเสร็จก็ นั่นแหละครับ จัดหนักจัดเต็ม ไป อุ้ย ซ่อมทางไปเรื่อยครับ โอ้ ทำไมเครื่องเกียร์สั่นแรงจัง คันต่อไปครับ 7E เหมือนกันครับคันนี้ อีสานใต้ลำแต่ง ช่วงนี้ก็คือให้รถถอด กันฝุ่นหน้าออกนะครับเพราะว่า โอ้ทางหลวงนี่เจอผม ปุ๊บ จับอย่างเดียวเลยครับ ก็เลยต้อง นั่นแหละครับ ต้องถอดออกก่อนครับ อ๋อ ใส่เยอะๆเลยครับใส่เยอะๆเลย คันนี้แรงครับ พวกเมียเยอะๆนี่ใส่ดินเยอะๆครับ <laughs> ถ้าได้มุมตรงนั้นเป็นร่องก็โอเคเลยครับ จริงๆรถเบนซ์นี่มี ไฟตรงกันชนด้วยนะครับ จะถอดออกหรือเปล่า หน้าฝน ก็ต้องถอดออกเลยครับ คันต่อไปมาแล้วครับ เดก้า195เทอร์โบ ลุงแจ็คคนเดิม นี่ แก ถอดออกแล้วนะครับ ลู่ลม นาซา นี่ ถอยแอบเลย เฮ้ย จมไหม ไม่จม ไม่จม <coughs> แอบใหม่ แอบใหม่ โอ้ ที่เรา แกทำให้แล้วนะครับ ที่หลบ พอแล้ว พอแล้วลุง ตอนนี้ก่อน เนี่ย ถ้ารถติดคิวอะ ลงไปรอ2คัน โอ้ย มันขึ้น ขึ้นบ่อสบายสบายครับ อ๋อ มันขึ้น ก้อนดินดานครับ ต่อไปดูลีลาการขึ้นบ่อ ลุงแจ็ค อันนี้ไม่ใช่รถเทอร์โบแท้นะครับ ก็คือว่าเกาะโบเอานะครับ แกว่าแกโดนเขาถ่ายรูปส่งคนส่งครับ ทั้ง กระจกนาซาอะไร บังฝุ่นด้วยแกถอดออกหมดเลยครับของแต่ง แถวสุรินทร์บ้านผมคือมี คนคอยถ่ายรูปนะครับ ส่งให้คนส่ง ก็น่าจะมีทุกที่แหละครับ โอ้ ร้อนครับ ผมได้รถจากทีมงานพี่ปอ ทีมงานพี่ป๊อกนะครับมาช่วยวิ่ง หลายคันอยู่ครับ ผมบอกผมอยากเร่งงานให้เสร็จครับ นายหน้าผมโทรตาม6 7 2 วัน เดี๋ยวทิ้งท้ายกับรถลุงแจ็คแล้วกันครับ ไป โอ้ ไม่ให้ดันนะครับเมื่อกี้แกออกตัวเล่นๆเฉยๆครับ เนิบๆครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวลากันไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ บ๊ายบาย